ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมจากผม MRGullit นะครับเอาละวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะแล้วก็นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่พวกผมสร้างกันมาแล้วก็เล่นกันมาเองเนี่ยนะเพิ่งเปิดได้เมื่อวานเองเลยนะเอาละวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะแค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศจากเกม Roblox All Star เรามาเป็น Minecraft All Star กันบ้างแน่เป็นไง แบบหล่อเท่ <laughs> เอาละตอนนี้เราอยู่ในเหมืองเนาะในชั้นที่เท่าไหร่วะ13เนาะ13ชั้นนี้มีเพชรดีเยอะ แล้วก็นี่ไงพูดถึงก็มีเพชรเลยแต่ว่าเราจะไม่ขุดก่อนนะเพราะเราเอาที่ขุดแบบ fortune นะ ที่แบบเป็นโชคลาภด้วยนะขุดทีแบบได้3 4อะไรเงี้ย โอเคแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่ปัญหานะผมนะตอนนี้เราจะพามาดูบ้านนะผมนะ แล้วตะกี้นี้ก็เจอ เดี๋ยวนะ เอาตรงนี้เพิ่งมาเหมือนกันนะเห็นเป็นอย่างนี้ โอ้โห มันมืดจังวะ <laughs> โอ้ยเชี่ย creeper แขกผู้มีแกลบกลับดีกว่า ไปปล่อยเขาสู้กับ creeper แล้วกัน แล้วเราจะได้เห็นว่าอะไรมันตุ้มตามแล้วนะ
พี่อยู่ไหนกันแล้ววะ
<laughs> อยู่ในเมืองไงล่ะ
พี่อยู่ไหนกันแล้วหมดแล้ว
โอเคตอนนี้ก็โอเคอยู่ในชั้นด้วย13แล้วนะตอนนี้ก็เป็นที่
เดี๋ยวมา
enchant ซึ่งก็ไว้ในล่างสุดมากเลย โอ้ย <laughs> เอาละไป เขาอดแล้วล่ะทุกคน รางพัง <laughs> มีการขี่เรือวันนี้ด้วย เอาละโอเค ตอนนี้ขึ้นมาจนสู่แบบบ้านรวมแบบนะ นี่ก็คือบ้านขยะเซิร์ฟเวอร์ขยะของเรา <laughs> โอเคแต่ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าทำไมถึงสร้างกำแพงนี้ไว้พอดีแบบว่า ในช่วงแรกๆเล่นลำบากมากทุกคนในตรงนี้เป็นดงป่านั่นเลยนะ แต่ช่วงหลังๆนี่แบบว่าเราตัดไม้แล้วก็ล้อมรั้วแบบเป็นหินไว้นะเพราะว่าไม่อยากให้เจอ monster อะไรจริงๆนะ
อืม
เพราะเราสู้เพราะเราอ่อนแอกันไปเลยต้องทำอย่างนี้นะผมนะ เนี่ยเห็นไหมปกติมันเป็นป่าบนโลกนะตอนนี้ก็ทำกำแพงมาเรีย <laughs> วัวมาเรียในไททันเอานะผมนะ โอเคซึ่งไอ้ตรงนี้มันก็ยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะเพราะมันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะอย่างตัวเนี้ยมันยังไม่เริ่มเลยที่จริงควรจะเอาขึ้นอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้มีโครงการที่จะแบบขยายกำแพงให้แบบมันโคตรข้างแบบโคตรพ่อโคตรแม่ไกลเลยทุกคน เอาละต่อไปลงจากตัวนี้ไป เอาละโอเค ลงแบบชาวร็อกนะไม่มีเสียเลือด <laughs> อู้โอ้ยได้ว่ะกิจ เอาละต่อไปตอนนี้ผมจะเป็นที่ที่เรียกว่าเป็นNPC นะเราจะฟาร์ม NPC แล้วก็แบบมาแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะ โดยที่เราจะนำพามาทางเรือนี่แหละเอาลงเรือก็มาทางนี้เลยนะเห็นไหมซึ่งตอนนี้ผมก็เอาไอ้นี่มาแปะไว้ซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้กัน <laughs> เดี๋ยวหาเดี๋ยวค่อยออกแล้วกันนะผมนะ โอเคโดยทางลำเลียง NPC เราเจออยู่2หมู่บ้านนะซึ่งเราลำเลียงเข้ามาแบบกับเรือนะทางเรือโดยที่มี EQ กิจอะไรพวกนี้นะก็เอามานะ
อ้าวเหี้ย
ซึ่งตอนนี้เราก็มี Iron Golem เป็นฟาร์มได้ด้วยนะซึ่งไม่ใช่นี้นะอยู่ทางนู้นนะผมนะ ซึ่งตอนยกความเดียวเท่าให้กับ EQ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ให้ EQ ที่ทำไมได้ให้กับปิดดิกิจอุตส่าห์ทำตั้งนาน <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้ดีกว่า ตรงฟาร์ม iron นะผมนะ อ๋อกินเลฟโฟม โอเค ดีดี มีการให้เครดิตกันด้วย ซึ่งนี่ก็ฟาร์มอ้อย ซึ่งยังไม่เป็นแบบอันนี้เลย แบบเรียกว่าอัตโนมัติอะ ยังเป็นอัตโนมืออยู่เลยตอนเนี้ย <laughs> ขึ้นไปแล้วขุดขุดรัวๆ ส่วนตัวนี้นะผมจะเป็นที่ที่เราจะไว้เป็นโกดังเก็บพวกอาหารนะ แต่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เลย แล้วก็ตะกี้นี่โดนไฟไหม้ด้วย ไม่รู้เป็นอะไรสักอย่าง ทำ2วันติดเลยทุกคน แล้วก็ไหม้เหมือนเดิมเลย What the heck เลย โอเค ของมันก็ยังไม่มากนะ ซึ่งน้องหมูอยู่นี่ โทษที มือลั่น เอาละ นี่ก็คือฟาร์มแกะที่จริงคนขยายมากจริงนะ แต่มันแคบสุดๆเลยนะผม เราควรจะแบบว่าขุดตรงนี้ออกนะ แล้วก็ใช้มันขยายอะไรเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวพาดูบ้านคิวก่อน นี่บ้านคิวผู้อยู่สันโดษ นี่เป็นไง นี่ก็เป็นทางลำเลียงกันนะเนี่ย นี่เดี๋ยวพาไปดู เห็นไหมเนี่ย นี่คือทางลำเลียงจากข้างนอกนั่นแหละ ถ้าซอมบี้จะโผล่เข้ามาก็ไม่แปลกนะตรงนี้ <laughs> นะครับผม โอเค นี่ก็คือฟาร์ม iron golem นะ เดี๋ยวเราพาไปดูทีหลังแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็แบบไม่ต้องอะไรมากตอนนี้นะ พาดูบ้านอะไรไปก่อนเนาะ แบบบันทึกทรงความทรงจำนะผมนะ แล้วเราดูว่าตอนท้ายมันเป็นยังไง จะเละหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอาละ ไปดูบ้านดีคิวเข้าใช่ไหม โอเคดีคิวนอนอยู่ เราจะไปกดแล้วกัน
Tomorrow
<laughs> ว่าไปนั่น เฮ้ยแต่ว่าคิวนี่ก็โอเคเรียบง่ายดีนะ นี่เลย ชาวไร่ชาวนาแบบสองแท้เลย น่าอยู่ มีโต๊ะหนังสือเขียนบ้านคือว่าห้องใต้หลังคาใช่ไหม ก็บ้านชมวิว ซึ่งก็เป็นวิวที่โคตรสวยตรงนี้นะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตรงนั้นให้เป็นที่ชมวิวที่ดีกว่าตรงนี้ให้ได้ <laughs> แต่ตอนนี้แม่งกลายเป็นเขาหัวโล้นแล้วทุกคน ดูดิ ตะกี้เราเปิดคลิปไปแล้วรอบนึงนะ แต่คลิปแม่งเฟล คือเราแบบจุดลาวาถมลาวาตรงนั้นอะ จะต้องตัดออกไปอะ ไม่งั้นแม่งไหม้บ้านแน่นอนทุกคน
เดี๋ยว คิดอะไรออกดีกว่าเดี๋ยวซ่อมบ้านแป๊บนึงดีกว่า
เอาละ ในคอร์สซอมบ้านะ ตัวใหญ่ชิบหายได้ไง เอาละ เราไปดูกันต่อนะผมนะ เราไปดูกันตรงไหนดีวะ ตัวนี้พาไปแล้ว
ไม่
พาไปแล้ว โอเคไปดูโกดังดีกว่าทุกคน
คนเดี๋ยวกูจะซ่อมบ้านเอง
Later.
แล้วก็ตัวนี้ผมน่าจะเป็นที่โกดังเก็บของที่โฟมสร้างมานะผมนะ แม่งตอนแรกคิดว่าบ้านไง ผมก็เลยไปสร้างบ้านตัวเองอยู่ตรงนู้นน่ะ จะได้ อ๋อ ตัวนี้เป็นโกดังเก็บของ เนี่ยห้องเก็บของของโฟมมั้ง ที่จริงนะผมว่าเราเป็นบ้านแหละ ถ้าไม่ทักนะจริงๆ ในบ้านก็จะมีพวกแร่กล่องเปล่าที่ค่อนข้างเยอะกว่าของที่อยู่ข้างใน <laughs> เอาตรงตั้งแต่เล่นมานี่ขาดทุกอย่างเลย ไม่ครบทุกอย่างเลยนะ มีนู่นมีนี่เต็มไปหมด แต่แม่งก็ขาดทุกอย่าง โอเค และบางทีนี่ก็จะมีEnderman creeper บ้างมาเกิดในนี้อยู่นะ เพราะว่าแม่งแบบมืดมาก <coughs> โอเค แต่ไม่เป็นไร ตัวนี้ใครตรงนี้เนี่ย EQ กับมิกเซอร์กำลังว่ายน้ำว่ายดิ ว่ายดินดิ โอเค เอาละ เรือแตกแล้ว <laughs> โอเค นี่คือฟาร์มอ้อยครับผม แต่ว่าตรงนู้นน่ะ เราทำไม่ทันไง ก็เลยมาทำตรงนี้นะผมนะ ซึ่งเราเอาตรงเนี้ยไปแลก ABC เพื่อให้ได้ Emerald มาเยอะๆ แบบโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยทุกคน ใช่เรียกว่าเยอะมาก นี่ก็เป็นแบบที่เผาแร่พวกนี้นะ ซึ่งก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เอาขยะมาทิ้งบ้างอะไรบ้าง โอเคอันนี้ก็เป็น mod นะ <coughs> mod เตาเผาแบบโคตรเร็วเผาแบบไวมาก และนี่ก็เป็นสิ่งที่ EQ เอ้ยไม่เด็กน่าคิดน่าจะภูมิใจที่สุดเพราะมันคือเนี่ยที่ทำหินอัตโนมัติอะ ซึ่งผมขัดใจมากเลยอยากจะทำเองมากเลยตอนเนี้ย <laughs> อ๋อนี่แบบเปิดใช่ไหมเนี่ยแบบเปิดอ้าวแตก <laughs> พัง
Later.
เอาละต่อไปนี่ก็คือบ้านโฟมนะผมนะ โฟมฟอร์ซาฮ่าฮ่าโฟมโฟมซาซาฮ่าฮ่าบลาบลาบลา โอเคบ้านโฟมนี่ตกแต่งด้วย ระบบอะไรไม่รู้อะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรียกว่าสไตล์ไหนไม่รู้ สไตล์คนมีจะกิน <laughs> ถ้าคนไม่มีกินเขาก็ไม่ทำแบบนี้กันหรอกนะจริงๆ <laughs> อ๋อเป็นโบสถ์เหรอทรงโบสถ์อ๋อ นี่เป็นโบสถ์ซึ่งมีของอะไรไหม ไม่มียกเว้นน่าจะมีพวกบิทรูทอาหารพวกนี้มานะ โอเคข้างบนนี่ผมว่าถ้าใส่กระจกมันจะเจ๋งแต่ผมว่าไม่ใส่กระจกน่าจะดูดีกว่ามั้งนะ แบบอารมณ์แบบแนวธรรมชาติอย่างนี้นะ <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ไม่มีของเลยเลยนะผมนะ โอเคต่อไป
โอเคนะ
บ้านทรงไทยลุงอะไร
โอเค
ทรงไทยเหรอ มีใครทุบกระจกวะน่ะ บ้านทรงมั่ว <laughs> เฮ้ยผมพาไปดูบ้านผมยังวะจำไม่ได้วะ บ้านโฟมโอเคดูแล้วบ้านเขียวดูยัง
โอเค
ก็อยู่เดียวกันนะ ตอนนี้ก็เป็นบ้านของมิกเซอร์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไม่รู้นะ
ไหน ไหนบอกหมอซิว่าบ้านเป็นไง
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยขุดหน่อยดิพอดีลุงมีที่ขุดแบบอันนี้แบบเป็นค้อนอะ โอเคเราจะพาไปดูบ้านของมิกเซอร์ผมไม่แน่ใจว่าพาไปดูบ้านมิกเซอร์ยังนะพอดีผมลืม พอดีเราอัดคลิปไว้แล้วแบบว่าตะกี้มันไม่ได้ใช้ไง นี่ก็เป็นบ้านมิกเซอร์แบบนั้นที่ทำขึ้นมา แต่ล็อกมันหลายชั้นมากเลยอันนี้ไม่แน่ใจว่ากันขโมยหรือกันอะไรทุกอย่างเนี่ย โอเคเรียกว่าค่อนข้างเยอะและก็ดูแบบประหยัด <laughs> โลกไปพื้นที่มาก เอาละ ตัวนี้ก็เป็นฟาร์มย่อมๆแบบมินิมอลฟาร์มแบบมินิมอล <laughs> โอเคใช้ได้อยู่ แต่ทำไมทุกคนเวลาเข้ามาต้องเปิดหีบก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆได้เวลานอนแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าเช็คของหายป่ะ
ตรงนี้ผมว่าต้องมีอะไรดีบ้างนะเนี่ยนะ <laughs> เฮ้ยขุดเตียงเท่ากับเจ็บสินะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็เดินออกจากวัดเพราะตอนนี้คนแม่งเยอะมากเลย เดินออกันพื้นที่ในขนาดแบบแค่นี้เองอะ อ้าวตาย ว่าผมแย่แล้วขุดที ผู้ร้ายต้องอยู่นอกบ้านหรือไม่ก็อยู่ในบ้านกันนี่แหละ <laughs> ผมว่าแม่งลำบากมากทุกคนเลย
โอเคทุก
นี่คืออะไร Welcome back Mixer everyone
โอเคทุกคนตอนนี้บ้านอันนี้แจ้งซ่อมเสร็จละ อันนี้บ้านแจ้งซ่อมเสร็จละแบบนึง
บายคอร์ดอะไอ้คอร์ดมีบ้านกับเขาด้วยปะ
ไม่ไม่ไม่บ้านอันนี้เว้ยบ้าน
อ่ะ
ทางของอะไอ้ที่เป็นผักอะซ่อมเสร็จละใกล้ซ่อมเสร็จละ
อ๋อไอ้บ้านตรงนั้นอะไอ้คอร์ดซ่อมอยู่อะ เอาเตียงกลับคืนมา
โอเค
<laughs> หายันเตียง <laughs> โอเคนี่ก็เป็นบ้านใครตัวเนี้ยอันนี้ลุงไม่แน่ใจนะบ้านใครตัวเนี้ยเห็นอีคิวทำ อยากรู้ป่ะ บ้านใครบ้านใคร น่าจะไม่มีของใครมั้งนะ
หมดปัญหาเรื่องไฟไหม้เว้ย
เฮ้อไฟไหม้เพราะเราทำด้วยลาวากันนะเลยไม่ไฟไหม้ไฟไม่ไหม้ไอ้ไง <laughs> บ้านพังเหรอ บ้านชาวนาลุงอะไรบ้านชาวนา โอเค ตอนนี้อะไรงอกเนี่ยหินงอกหินย้อย โอเคเกือบแตก จัดไป
โอเคซ่อมเสร็จแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้ เราไปดูกันเลยต่อ นอกกำแพงมาเรีย ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบพื้นที่โล่งๆนะทุกคนนะ ยังไม่ทำไม่เสร็จเลยนะ ยังล้อมไม่ได้ตรงนี้ ดูดิ ยังล้อมไม่เสร็จเลย ขาดอีกเยอะมากทุกคน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมในอนาคตก็อาจจะมีแบบพวกอะไรเข้าไปอีก ฟาร์มนาเอาไว้ฟาร์มข้าวแบบอัตโนมัติพวกนี้นะ แบบค่อนข้างเยอะมากที่เราต้องเอามาในอนาคตนะ ตอนนี้ยังทำแบบวันเดียวอะ สำหรับวันนี้ก็2วันนะ2วัน เอ้ยวันครึ่งดิมันจะถูกเพราะเราเปิดแต่ตอนเที่ยงของวันเมื่อวานนะ แล้วก็เรื่องเล่นเต็มที่ก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองเล่นเต็มที่นะผมนะ โอเค นี่ อ้าว ลืมไป ผมลืมพาไปดู iron golem ฟาร์ม เออ ใช่ เอ้ย เดี๋ยวไปดูบ้านผมกันดีกว่า บ้านผมให้ดูยังวะ ผมไม่แน่ใจตอนนี้ผมลืมมาก <laughs> โอเค บ้านผมนี่แต่งตัวสไตล์ เอ้ย แต่งแบบสไตล์แบบมั่วๆซั่วๆนะ ไม่ได้แบบเน้นสวยหรอกจริงๆ เอาไว้มั่วไปก่อน <laughs> โอเค ลูกหัวมาเท่ากับแขนขาด โอเค นี่ไหม นี่ก็เป็นบ้านที่เราทำขึ้นมา เฮ้ย อย่าทำกันทีคิว เดี๋ยวละ นึกว่าชิบหายแล้วทุกคน บอกได้หมาผมเยอะมากที่บ้าน เฮ้ย ลูกหัวหมา โดนตีจนแตกเลยทุกคน <laughs> เอาล่ะ ที่บ้านผมนี่ก็แต่งยังไม่เสร็จมากตอนนี้นะ พอดีอยากจะทำให้มันใหญ่กว่านี้นะทุกคน แล้วก็อยากจะทำข้างบนเนี้ยให้มันแบบเป็นอลังแบบใหญ่เบ้อเร่อเลย แต่นี่ยังทำไม่เสร็จมากนะ แต่บันไดนี้ก็ได้ EQ เอ้ย กิจมาทำให้นะ บันไดตัวนี้ แล้ววันนี้ก็ EQ ก็เป็นคนทำให้ บอกเลยว่าก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ เอาละ ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้ ใช้ได้ นี่คือฟาร์ม iron golem ซึ่งก็ใช้ได้อยู่นะ นี่คือทำหมดลุง อะไร <laughs> ไม่ใช่ได้อยู่เหมือนกันเลยนะ เอาละข้างบนก็กลายเป็นเขาหัวโล้นไปแล้วทุกคน เดี๋ยวผมอยากขึ้นไปอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปอีกไหมนะ โดนทำลายหมดแล้ว EQ ต้องไปต่อเติมข้างบนนี้ให้ได้นะ EQ <coughs> เอาต้นมันกลับคืนมาง่ายๆทั้งดอกไปด้วย <laughs> โดนตัดเป็นเขาเป็นต้นไม้หัวโล้นนะตัวเนี้ยดูดิ ไม่มีความสง่าเลยนะ ตอนนี้ผมอยากขึ้นไปตรงนี้มากเลย โอเค แล้วขึ้นไปไงทีนี้ ขึ้นไปละไปว่าช่างมันแล้วกันทุกคนนะ เอาละ ต่อไปเราไปดูที่สุดท้ายก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะปิดคลิปนะผมนะ พอดีช่วงนี้แบบ อยากหาอะไรทำที่ไม่ใช่ Roblox บ้างอะไรบ้างนะผมนะ ก็เลยมาเล่น Minecraft เล่นๆอะไรอย่างนี้นะผมนะ เอาละ นี่คือที่สุดท้ายที่เราจะพามาดูนะก็คือฟาร์ม iron golem นะที่EQ กับฟอร์มใช่ไหมเอ้ย กิจกับฟอร์มที่คนทำนะผมนะ ที่เราพูดไปตะกี้เนี่ย แล้วมันก็พูดผิดไปแล้วตะกี้ <laughs> เอาละ ไอ้ตรงที่ฟาร์มไอ้ตรงที่เป็น iron golem ก็จะอย่างเงี้ยนะ ไปดูจากช่องที่แท็กเกอร์มา <laughs> ทำเองไม่ค่อยเป็นอะไปดูเขาทำมานะผมนะว่าวิธีฟาร์มมันทำยังไงหลักการทำงานนะ โอเค ส่วนกำแพงนี่เดี๋ยวนะขอแบบมันปีนขึ้นได้ป่าวะ
2 seconds later.
โอเค อ๋อ นี่คือทางขึ้นของกำแพงมาเรีย เออเว้ย อยู่มาตั้งวันครึ่งแล้วยังไม่รู้ว่าทางขึ้นอยู่ตรงนี้ เอาละ ขึ้นไปเลย ว่าตรงกำแพงนี่ยังไม่เสร็จมากนะจริงๆ ขัดเยอะเลยทุกคน โอ้ล่วง เอาละ ขึ้นไปก่อนเราเช็คสภาพก่อนตอนนี้ผมนะ ตอนนี้ทางถ้าตรงไปทางนี้ก็จะเจอบ้าน NPC หนึ่งหลังหนึ่งแบบหมู่บ้านเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเจออีกหนึ่งหลังนะ เรียกว่าโคตรเยอะแหละหมู่บ้าน NPC นะ บอกเลยโคตรชอบ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ที่มีก็จะมีป่านี้ทุกคน กำแพงมาเรียซึ่งก็โอเคสร้างไว้ก็ใช้ได้อยู่นะสูงตั้งงานเลยแหละ เราจะกันไว้ให้แบบไม่มีซอมบี้อะไรเข้ามาที่จริงก็อยู่ในบ้านกันเต็มเลย <laughs> อาณาเขตบ้านเรามันมืดไงทุกคนบางจุดบางซอกเนี่ยไม่มีไฟเข้าไปถึง creeper ระเบิดบ้างอะไรเงี้ยโอ้เศร้าแบบเซ็งเลย เอาละตัวนี้ก็จะมี รังผึ้งนะเห็นไหมตัวนั้นอ่ะ จะมีรังผึ้งตัวนี้เราจะโดนโดดไปแล้ว โอเคตอนนี้ก็เดินตามกำแพงก็ไม่มีอะไรมากตัวนี้นะ แต่พามาดูเฉยๆก่อนนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวในคลิปนี้ก็อาจจะแบบเป็นเรื่องอะไรความทรงจำอย่างนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่าจะเล่นได้ไกลแค่ไหนนะ แล้ววันสุดท้ายของเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะโดนระเบิดทิ้งเหมือนกันแหละแล้วมันก็โดน delete ไป <laughs> จริงน่าเศร้ามาก